สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
โกวินโนน
โกวินน EP นี้นะครับพาทุกคนมาอยู่กันที่งานบางใหญ่แฟร์และงานกาชาดปี 2566 นะครับจัดกันที่นะครับศูนย์ราชการอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ งานนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะฮะก็ 10 วัน 10 คืนนะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ แล้วก็การมาเที่ยวชมงานเนี่ยจะมายังไงผมจะมีที่ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นะครับ 18:30 น.นะครับ ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่งานบางใหญ่และงานกาชาดปี 2566 นะครับ ของอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็โซนของงานเนี่ยจะจัดระหว่างบริเวณของศูนย์ราชการอำเภอบางใหญ่นะฮะ ก็จะมีจุดต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งนะครับมีร้านค้านะครับ ร้านเด็ดร้านดังนะครับมาขายกันเต็มเลยนะครับ รวมถึงนะครับยังมีลานกาชาดนะฮะ
ครับข้าวเหนียว5 บาทนะครับข้าวตังชุด30 บาทครับ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับผม เป็นข้าวหลามช็อตนะครับ ฝั่งนี้
กะละแม กะละแมเขาย้อน
ครับผมเป็นร้านแม่สุนันท์นะครับผมก็เวลาไปงานที่ไหนนะครับ เราก็จะเจอร้านนี้นะครับโอเคต่อมาก็คือไก่ย่างจีรพันธ์นะ
หมูย่างน้ำตก มีไส้ย่างด้วย
มีหมูย่างน้ำตกนะครับ แล้วก็มีไส้ย่างด้วยนะฮะร้านนี้นะครับก็ไม่พลาดเลยเป็นไมโลนะครับรถโรงเรียนนะครับ รวมถึงมีโอวัลตินด้วยนะครับโอวัลตินภูเขาไฟ
เนี่ยร้านข้าวเกรียบที่เดิน
อันนี้ร้านข้าวเกรียบเห็ดทอดนะครับ คนต่อคิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็เยอะเหมือนเดิมเลยนะครับผม
โอ้แถวตั้งแต่ตรงนู้น
นี่ร้านลำไยนะฮะ
เอาไหม สองถุงเนาะ
น้ำลำไยสดเจ้าดังใน TikTok นะพี่
ร้านนี้นะครับ
โอ้ยก็ว่าไป
อันนี้ ร้านบ้าบิ่นนะครับมะพร้าว ไส้กรอกทอดกรอบนะครับ ทอดกันสดๆเลยนะครับ ข้างหน้าของเราเป็นกาชาดนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่ โซนกาชาดนะครับ ใบละ20 บาท
เอาแม่ใบหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปลุ้นของรางวัลที่กาชาดกันนะครับ
ได้ซะอีกแหม โชคดีจริงๆเดี๋ยวต้องเพิ่มอีกสักพันละมั้ง
หนึ่งใบ
ค่ะ
เราจะ เอารถไฟฟ้ากลับบ้าน
ท่านเคยเป็นปลัดที่อำเภอบางใหญ่นะคะ
ได้หรือเปล่าไปลุ้นกัน
ท่านตอนนี้ท่านไปเป็นเถ้าแก่เนี้ยวแล้วแต่ท่านก็ยังมาอุดหนุน
เอาสีอะไรดีคะ
ทางเข้ากาชาดนะคะค่ะ ค่ะ อ้าวได้เตาเองโอ้โหยิ่งรวยยิ่งได้ค่ะและทำบุญกับกาชาด 5,000 บาทนะคะค่ะท่านได้ นะคะแต่ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำบุญคนที่อยาก อะไร แล้วก็อยากให้มาเหรอ
ไม่ได้
ค่ะท่านรู้นะคะว่ากาชาดเราเอาไปทำบุญจริงๆท่านเลยมามอบให้เรา 5,000 บาทนะคะ
ไฮโซโดนัทเบเกอรี่นะครับชิ้นละ10 บาท
ฟ้า หรืออะไรหรืออะไร
ข้าวหลามแม่สมหมายนะฮะ
ทอดกันร้อนๆทุกวัน เชิญครับไม้ละ3 บาทเท่านั้น
ลูกชิ้นไม้ละ3 บาทนะครับลูกชิ้นนครปฐม
ไม้ละ3 บาทครับ
โอ้เข้ามาถึง10 บาท
ก็ซื้ออะไร น่ารัก จะเลี้ยงตัวปะ น่ารัก บ้านเราเลยใส่
ขนมเบื้องจิ๋วนะครับชิ้นละบาท
งั้นเอา50เลยได้จะพี่ เขาเดินมาทางนี้
โมจิย่างนะครับ ชิ้นนครปฐม
ได้แล้วครับร้อนๆเลย
100ค่ะ M ด้านนี้ค่ะลูก M 100เดียวนี้ค่ะ ไซส์ S มีนะ M กับ S อยู่ฝั่งเดียวกัน S อยู่หลังเลยค่ะ 2S น้ำหนัก100 โล 2S น้ำหนัก100 โล 3S น้ำหนัก120 โลค่ะ ทางนี้นะคะลูกค้าจับผ้า ได้เลยค่ะ
ส่วนเนื้อย่างนะครับไม้ละ5 บาท ขนมเบื้องชิ้นละบาท ข้าวหมกไก่ ไก่ทอดนะครับ ร้านรวมขนมยุค 90 นะครับผม
เนี่ยขนมตูมตาม กินได้ มาม่านี่ปัจจุบันยังฮิตอยู่นะ
ตมตาม ของเล่นนะครับ ร้านนี้เหมาะกับเด็กๆผู้ใหญ่ด้วย
หมายถึงเด็กอายุ30อัพ
กินตรงนี้หน่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยำหอยนางรมนะครับ ยำแซ่บซีดนะครับยำหอยนางรมทรงเครื่อง60 บาทยำฟรีนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยนะครับ
หมุนแล้ว
เหรอ เราอยู่กันที่ร้านหอยทอด25 บาทนะครับ
นครปฐมเพียงแค่ไม้ละ3 บาทเท่านั้นพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
นกกระทาหมุนพิษณุโลกนะครับ ไปนะครับ เจลลี่วุ้น เข็มฉีดยานะครับ
ดูกลิ่นน้ำหอมนะครับค่าสีค่ากลิ่นนะสีดมกลิ่นนะฮะ
นะครับลงแล้วเข้ามาดมกลิ่นกันก่อน มีหลายกลิ่นให้ท่านเลือกนะฮะดมกลิ่นอย่างเดียวก็ได้นะฮะคุณพี่ครับดมกลิ่นอย่างเดียว
อยากซื้อแค่น้ำจิ้ม
ถ้ามีกลิ่นมาดมกลิ่นท่านนี้ไปใช้ของหอมกันได้ด้วยครับของพี่จริงครับเสียงหอมครับเพียงซองละ20
กะปิหวานอร่อย
บาทเจลหอมก็มีครับ
เดี๋ยวพี่กันหิวน้ำเอาไหมกันน้ำโค้ก
คุณผู้หญิงหอมเจลนะครับเจลแล้วก็มาดมกลิ่นก่อน
โคขุนน้ำจิ้มแจ่วไม้ละ10 บาท
เลือกครับเจลหอมจากกระเป๋าเพียงซองละ20 บาทนะฮะเจลหอมก็มีฮะบางท่านครับ
กะเพรา
เสียงครับเสียงหอม
ไอเทมหน้าร้อนนะครับ
เสียงหอมนะ
พัดลม
ที่เสียงที่มันเลยนะครับที่เจลหอม
ร้านไก่ย่างในไข่นะครับ ข้าวหลามนครปฐม ไปคือ ไก่ นกกระทาหันนะครับ ก็ เจลลี่กัมมี่นะครับผม100 กรัม50 บาทนะฮะ
อย่างเลยจ้ารวมหมดเลยจ้าสบายจะแยกไหม
เจ๊เดือนขนมเบื้องนะครับ กล่องละ35 บาทนะครับผม
งานเขาดีจริง
ทาร์ตไข่พระนครนะครับผมก็คนเยอะมากๆเลยครับเข้าไม่ถึงฮะ เราอยู่กันที่ร้านข้าวหลามอบถังนะครับ มีขนมจากด้วยนะ เป็นข้าวหลามช็อตนะครับ ส้ม20 บาทนะฮะ ปลาไข่ทอดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนครปฐมไม้ละ3 บาทนะครับ
นี้เลยทอดกันใหม่ๆ
กะเพรานะครับ20 บาท
จริงๆนะครับไม้ละ3 บาทเท่านั้นเองนะฮะมีโอกาสเราแวะเวียนมาก่อนนะครับทางนี้นะครับทางนี้ครับ แวะเวียนมา
ห่อหมกนะครับ ร้านมันทิพย์นะครับ
และกับเราด้วยนะคะ3 นาทีสุดท้าย จะมากจะน้อยเราไม่ได้รอให้เต็มร้อยแล้วว่าเต็มถังได้กับทีหลายคนนะคะสลับ
ร้านนี้ก็คือร้าน น้ำลำไยสเลอปี้นะครับผม ขายดีมากๆเลยนะครับ
วันนี้ลูกค้าเยอะมัน
ขายดีอ๋อแก้วเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่40 บาทครับแก้วใหญ่50ครับผม
โอเคครับ สโมกกี้ไบต์ในตำนานนะครับ ให้ผักเหมือนเซเว่นสมัยก่อนเลยนะ แบรนด์โคโค่นะครับบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน หมึกไข่นะครับผม เริ่มต้นที่25 40แล้วก็80นะ แอดหมูทองนะครับผมหมูทอดแสนอร่อยนะฮะ ไม้ละ10 บาท ข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็น โซนที่เป็น โซนสวนสนุกนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับผม
นักขับขี่หลายคนค่ะสลับกันแสดงรอบใหม่ไปต่อเลยจ้ะ ปิดประตูแล้วขี่ให้ดูเลยแม่ไม่ต้องรอนานค่ะมอเตอร์ไซค์ไต่ถังขอเวลา5 นาทีขายตั๋วคนบ้าคนน้อยเราขี่ให้ดูเลยจ้ะ มาก่อนดูก่อนเลยจ้ะโลดโผนปาดเสียวทุกเสี้ยววินาที ซื้อบัตรแล้วขึ้นได้เลยนะคะไม่ต้องรอเสียเวลา ร้องดังๆลูกสาวน้อยเสียวหน้าท้องร้องดังๆมีบัตรขึ้นเลยครับไม่ต้องรอค่ะคนละ40 บาท แสดงเลยค่ะ
ต้องเสียค่าปรับซื้อบัตรเล่นอีกใบด้วยนะครับ ยังรอ
นะครับเพื่อนๆพี่ๆชาวบางใหญ่ ช่วงนี้ขึ้นมานั่งได้เลยนะ สองที่นั่ง50ครับไม่ผิดหวังกับยูเอครับ มาได้เลยพี่สาวมาได้เลยพี่ชายก้าวมาเลยครับขยับมาอีกนิดครับจะถึงโต๊ะขายบัตรแล้วครับขอต้อนรับเลยฮะ เดี๋ยวช่วงนี้รถว่างเดี๋ยวเราเพื่อนสมาชิกด้านหน้าอีกทีนะครับนินจา นั่งบนรถแล้วอยู่ในสนามแล้วคันเร่งเหยียบรอไว้นะครับเท้าขวาช่วงนี้ถ่ายรูปรอได้เลยนะครับเอาไว้ชวนเพื่อนบนโลกโซเชียลมาเที่ยวกันเยอะๆครับ ฝากกันไปด้วยนะครับกับพวกเรายูเอบางพานะครับ สามคำสั้นๆจำง่ายๆครับยูเอครับ
หมายเลขตัวแรกครับหมายเลข 6
ให้ลองดูเลย ลองฟรีได้ยังลองมาลองให้ลองฟรียายลองไม่ได้ให้ลองฟรี ให้ลองฟรีไม่ใช่ตังค์ดูเลยแม่ปลาให้ลูกตาหล่นอย่างงี้พี่ยายเลือกเลยทั้งตัว ให้น้องมาลองให้ลองฟรีมาเป็นดอกให้ลองฟรีดูสะสมเพิ่มได้ เลือกมาได้ได้นะครับรางวัลทุกดอกดอกเดียวก็ได้นะครับ ได้รางวัลทุกดอก สามดอกให้ข้างล่างได้เลย สะสมได้ครับแต่กี่ดอกก็เป็นรางวัลให้นะครับดอกละ23ดอก50เลย100ได้7ดอกเลยพี่ ได้รางวัลทุกดอกนะครับแต่กี่ดอกก็เป็นรางวัลให้ ไม่ได้นะครับมาได้นะรางวัลตัว20 บาท ถามก็ได้รางวัลเหมือนกัน50 บาทจะได้3ดอกสะสมรางวัลก็ได้ด้านในเลยครับถ้า3ดอกได้ตัวนี้เลยนะ สะสมได้นะครับรางวัล
นะครับจัดขึ้นบริเวณโซนศูนย์ราชการของอำเภอบางใหญ่ ซึ่งจะจัดที่ถนนนะครับที่อยู่รอบๆบริเวณโซนนี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะมาได้โดยนั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีบางใหญ่ ซึ่งงานเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตสามารถที่จะลงรถแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับ หากใครสะดวกก็เดินมาได้ครับไม่ไกลสำหรับลานจอดรถนะครับก็มีอยู่ที่ตลาดบางใหญ่ หรือถ้าใครสะดวกจอดที่เซ็นทรัลเวสเกตก็เดินข้ามฝั่งมาเหมือนผมก็ได้นะครับ